นกนางแอ่น นักบินแห่งฟากฟ้าและผู้สร้างรังอันล้ำค่า นกนางแอ่นเป็นนกขนาดเล็กที่มีความคล่องแคล่วในการบินสามารถโฉบเฉี่ยวกลางอากาศเพื่อจับแมลงเป็นอาหารได้อย่างแม่นยำ ลักษณะเด่นของนกชนิดนี้คือปีกที่เรียวยาวหางแฉกและเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์นกนางแอ่น ถือเป็นนักเดินทางตัวน้อยที่สามารถบินข้ามทวีปได้ในฤดูหนาว เพื่อหาสถานที่อบอุ่น นอกจากนี้รังของนกนางแอ่น ยังถือเป็นทรัพยากรล้ำค่าในด้านอาหารและยาแผนโบราณ ซึ่งเป็นที่ต้องการในหลายวัฒนธรรม คุณค่าของนกนางแอ่นในธรรมชาติ นักควบคุมแมลงธรรมชาติ นกนางแอ่น ช่วยควบคุมจำนวนแมลงที่เป็นศัตรูพืช และสร้างความสมดุลในระบบนิเวศ ผู้สร้างรังแห่งคุณค่า รังของนกนางแอ่น ที่ทำจากน้ำลายมีโปรตีนสูง และเป็นที่นิยมในวงการอาหารและการแพทย์ ความพิเศษของนกนางแอ่น ความจงรักภักดีต่อถิ่นฐาน นกชนิดนี้มีพฤติกรรมที่น่าทึ่งคือการกลับมาสู่รังเดิมที่เคยสร้างในปีต่อๆไป สัญลักษณ์แห่งความโชคดี ในบางวัฒนธรรมนกนางแอ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคและความสุข นกนางแอ่นไม่เพียงแต่เป็นนักบินที่ยอดเยี่ยมแต่ยังเป็นสัตว์ที่สร้างคุณค่า ทั้งในธรรมชาติ และเศรษฐกิจ การอนุรักษ์ และดูแลถิ่นที่อยู่ของพวกมันจึงสำคัญอย่างยิ่ง